นี่มิ่งอยู่กับเจ๊ใหญ่ครับผม เจ๊ใหญ่จริงๆ นะครับผม เจ๊คำพองนะครับผม ฉายาเจ้ารถถัง โอ้โห เอาเบิ่งมิ่งกับไปกวน อันนี้กับพยานเนี่ยนี่ เอาขาหลังใส่จักบาทนี่ เจ๊ เอื้อ เพิ่นน่ะ มึงว่า เพิ่นน่ะ เออ เพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะ โอ้โห เอา เอา โอ้ นักเลงนะเพื่อ เออ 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 เอา สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้มาอยู่กับช่องเปาตามติดชีวิตช้างน้อยมิ่งมงคล โอ้โหย วันนี้มิ่งอยู่กับเจ๊ใหญ่ครับผม เจ๊ใหญ่จริงๆ นะครับผม เจ๊คำพองนะครับผม ฉายาเจ้ารถถัง โอ้โห เอาเบิ่งมิ่งกับไปกวน อันนี้กับพยานเนี่ยนี่ เอาขาหลังใส่จักบาทนี่ เจ๊ เอื้อ เพิ่นน่ะ มึงว่า เพิ่นน่ะ เออ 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 อย่ามาจิ้มดากข่อย เพิ่นว่า งาน้อยๆ อย่ามาจิ้มดากข่อย เออ เออ ดูครับ เจ๊หาเรื่องครับ มิ่งก็ไปหาเรื่องครับ เอาแล้ว โอ้ บ่ย่านอีหลี เบิ่ง เบิ่ง หาเรื่องเจ๊นะครับ ดูมิ่ง
มิ่งมันสิว่า เขาสิว่า มันเป็นไผมาอยู่นี่
เออ หาเรื่องตัว มีคนเล่นนำนี่เล่นเบิดมื้อเด้ เพิ่นนี่ พุ่นน่ะ
นี่บ่ทันนี่ บ่ทันชิน
บ่ทันชิน คันแม่นชินนี่ก็ย่านได้ติดกันนั่นล่ะ เออ ดู ดู เออ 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 เบิ่งว่าล็อกเอา เออ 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 พุ่นน่ะ เบิ่ง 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 คุณแม่เบิ่ง
นี่ก็บ่แม่นพลอยเด้อนี่
บักขี้ดื้อน้อย แฮะ เว้อ เว้อ เห็นไหมน่ะ เออ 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 ระวัง ระวัง เจ๊ขาใหญ่เด้มิ่ง เจ๊ขาใหญ่เด้ เจ๊ขาใหญ่เด้มิ่ง เจ๊ขาใหญ่เด้ พุ่นน่ะ เบิ่งว่า ดูเจ๊ครับ พุ่นน่ะ โอ้โห เอาเรื่องนะครับ ไอเด็กอ้วน เนี่ย เนี่ย ไป ไป โอ้โห ไปจิ้มตูดเพิ่นเสย หาเรื่องคุณตาอีก โอ้โห ช้างน้อยหวงพื้นที่ครับ หวงพื้นที่ครับ โดน โดน โดนขาหลังไปแล้ว โดน โดน เป็นไดแล้วบัดนี้ โดน เจอเจ๊คำพองนะครับผม จับเตะตูดเด็กน้อยครับ เด็กดื้อครับ
อย่าไปเช็ดเพิ่น อย่าไปต่อยเพิ่น
เจ๊คำพอง สงสัยเจ๊คำพองบอกว่า เอ๊ะ มันหนัก ไอ้หนักขี้กระเดียม อิหยังก็ จักจี้ มันจักจี้ อย่ามาจักจี้ข่อย งาน้อยๆ มันจิ้มตูดข่อย มันจักจี้ เพิ่นถูต้นไม้เด้ ถูตัวไม่ถูอย่างนี้เพิ่นน่ะ เป็นห้อยเพิ่นน่ะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะโอ้โหเอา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  เอา โอ้นักเลี้ยงนะเพื่อเฮ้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 อเอาเอา ตีกันแล้ว ตีกันแล้วตีกันแล้วเอา เอาตีกันแล้วเด็กน้อยตีกันแล้ว ดูครับเอาเรื่องครับไอเด็กอ้วนของเราครับพวกน่ะ <laughs> ใช่เสียอีกโอ้ยเนาะ เอาอะโอ้ยไม่ได้สิโดนแข่งเมียเจคำพ่วงนี่เราใช่เอาเนี่ย
เออเด็กน้อยกวนเด็กน้อย อ้อนอะไรนี่
มีโดนในขาหลังนี่แล้ว มีถือขาหลังนี่แล้วเนี่ยเอาอีกแล้วเนี่ย
ขี่เพื่อนน่ะ
เอายัง โอ้ยเนาะ เอายังผู้หญิงมาตา นี่นี่นี่ตาหมุนเสานี่ จังไกลกัน ไปแล้วบ่มีคนกวนไปแล้วไปแล้วพุ่นต่อ พุ่นว่าจ้างกับไปหน้าบ้านกินข้าวกันนี่กลับพุ่นไปต้นไม้พุ่นเห็นถูเหรียญอยู่พุ่น กินข้าวกันยังเมียบ้านเขาว่ากลับง่ายดอกสร้างตกมัน
เดี๋ยวไปบ้านอีก
พุ่นไปผูกต้นไม้ก็ได้กินข้าวกันยังไป
เราจะมาหนีช้างตก
นี่แล้วหนีช้างตกมันแล้วมาเจออีกเชือกหนึ่งตกมันคือกันนี่อยู่นี่นี่เห็นไหมนี่ พอสร้างตกมันคือกันเอาเข้าไป มีแต่เชือกตกมันนะครับมาอยู่ด้วยกันนะครับผม มีตัวตกมันไปใส่มาใส่กันลำบากตัวนี้
มันสิใหญ่ไปบ้านอีก
มันเศร้าซึมไปมาแล้วมาหาเรื่องกันอีกแล้ว โอ้ยเนาะ ตกมันนี่เลยวะตาอ้วนไหม มาครับแม่ ตกมันนะครับผมเด็กอ้วนเด็กยักษ์ เด็กยักษ์ของแม่
เรียกว่า
ตกมัน เด็กยักษ์ตกมันนะครับผมโอ้โหดูคุณตาต้องมายืนคุ้มนะสองตามายืนคุ้มเลย เดี๋ยวไงก็ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ขอบคุณแม่ FC ทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับผมบ๊ายบายครับ